ผมอุตส่าห์เตือนมันว่าอย่ากินส้มตำ
โอ้โหแสบดากเลย
ยังไม่พอใจอีกเหรอ
โอ้โหโธ่เซิร์ฟไม่ใครแล้วอะนัทโคตรน่าเบื่อเลย
ผมไม่เล่นแล้วพี่กระจอกไปเล่นเซิร์ฟ Starlight เรา
ฮะเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรนะนะ
นี่ไงพี่ mc-starlight.net ไปเล่นกัน
ไอ้เหี้ยนี่ขายตรงซะด้วย
เซนครับ Official
คืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวินเธอชอบตบ
ตื่นแล้วอาบน้ำแล้วด้วย
อืมใช่ป่ะเนี่ยเสียงเหมือนยังไม่ตื่นเลย
อ๋อตื่นแล้วครับอ่าตื่นแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ตื่นแล้วจริงนะ
จริงเนี่ย
อืม
ก๊อปปี้กระเป๋า
ถ้าไม่ตื่นนะ
ทำไมครับทำไม
ผมจะไปหาพี่ที่ห้อง
หนู
โอเคครับ คนที่สี่ได้แก่เต้นะครับ แล้วคนที่ห้าคนสุดท้ายนะครับ ได้แก่ออมสินครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ธีมาแล้วพี่ธี
สุดยอดเลยออมสินจะกินอะไรอ่ะ
อืม
เออ
ไม่รู้อ่ะอยากกินพี่อ่ะ
อุ้ยไม่ได้นะครับ กูก็ไม่ห้ามน้องเลยเอ่อลุงครับมีน้ำอะไรกินบ้างครับ
อ๋อมีมีทุกน้ำเลยจ้ะหลานโอ้กล้ามกล้ามแน่นจังเลยนะ
อุ้ยสัตว์
ดูดิ
น่ากลัว
ทีนะ
มึงจะแอบทำไมเนี่ยกูเห็นพวกมึงแล้วนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยโทษ
เออออกมามาโหลุงลุงอะไรของลุงเนี่ยผมจะซื้อน้ำลุงจะให้อะไรกล้ามอะไรเนี่ยโรคจิตปะเนี่ย
ลุงกล้ามใหญ่นะหลาน
ลุงอายุเท่าไหร่เนี่ย
มากเลยโอ้ยลุงอายุสิบแปดเองหลาน
สิบแปดปีอะลุง
โอ้ยอีกสิบแปดมันจะร้อยแล้ว
โอ้โหใส่เอฟเฟกต์พามนี่ฮาเลยเฮียเชื่อกูดีเนี่ยโอ้โหเฮ้ยติดตลกหุ้ยเฮียมาตอนไหนเนี่ยมาตอนไหนเนี่ยเอ็ก
เนี่ยเมื่อกี้
เอออะไรวะเนี่ยโอเคนั้นออมสินหนูไปนั่งรอตรงเก้าอี้ก่อนได้ไปเดี๋ยวพี่ซื้อให้เอาน้ำเลยนะ
เอาอะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลย
โอเคครับไม่นั่งรอพังนะอ่าลุงผมเอาโคกสองแล้วกัน
โอ้ยอย่างงี้ลุงเลี้ยงทางกระติกเลยไหม
ให้ทั้งกระติกเลยเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงถืออยู่นะไอ้วันน่ะ
ไม่เป็นไรลุงผมผมเกรงใจลุงเกรงใจผมเกรงใจไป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 เถอะ
อ้าว
เฮ้ย
เอาเอาไม่ซื้อแล้วอ้าวแล้วอ้าวแล้วใครเอากระติกลงไปเนี่ยลูก
เออเอาลุงเอาตังไปลุงเอาพูดมากมึงเอาตังไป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 เอาเอาเอาทั้งตัวกูเลยไปเจอกันอีแกโทษโทษโทษลุงขอโทษครับโทษครับ
แล้วพี่จะเอาตังค์ที่ไหนเลี้ยงสาว
ไม่เป็นไรบัญชีน้องไม่เคยเขาเรียกว่าเซ็นเช็คอ่ะคนมันรวย
เซ็นเช็คว่า
เซ็นเช็คเออแต่เมื่อกี้แม่งชิบหายแล้วอ่ะเอ็กกูเห็นเพชรเหมือนน้องพลอยว่ะไอสัตว์บ้านแตกแน่เลยเฮีย
ไหน
นั่นน่ะข้างในอ่ะ
ไหนวะตาบอดหรืออะไรวะ
เฮีย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ
เออทำเป็นเมินเมินไปก่อนก็ได้
ไอ้เชี่ยกูว่าแม่งต้องออกมาหากูแน่เลยว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้ว
เฮ้ยโคกู
เออตั้งนู้นไงมากินด้วยกัน
อ๋อ
อ่ะออมสินไปซื้อมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทำไมพี่ซื้อมาเยอะจังอะ
โอ้กินกันหลายคนไงเอ๊ะชิบหายแล้วเฮียออกมาแล้วอะ
ไม่ไม่เป็นไร
เอ๊ะมันออกมาแล้วเอ๊ะเฮีย
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
อืม
พี่
อ่า
พี่ดีค่ะ
ครับคุณลกใครกูเนี่ย
หนูเปล่า
อ่าคือน้ำอร่อยทุกคนกินน้ำเถอะเนี่ยมีซื้อมาสี่ขวดพอดีเลย
พี่อย่ามาหนูสิฮัลโหล
อ่าพี่ก็ก็ก็ทำงานเหนื่อยครับช่วงนี้กินน้ำไหมครับคือน้ำอร่อยนะเนี่ยซื้อมาสี่สีรสชาติเลย
เมื่อไหร่พี่จะมาคบกับหนูหรอ
อ่า
หนูรอพี่อยู่นะไม่รู้เปล่า
แล้วแล้วเราจะรอพี่ทำไมล่ะครับพี่ก็มีแฟนแล้วนี่นี่ไง
อ้าวมีก็เลิกได้นี่พี่
เออไปไปพี่ดีพี่ดีกินน้ำไป
เออกินกินน้ำดีกว่าเนาะเออออมออมออมสินโอ้ยเอ็กกูโลกเลยกูทำอะไรถูกเอ้ยอ่าคือ
คบกับหนูเถอะนะ
แต่พี่พี่พี่มีแฟนแล้วดิ
หนูดีกว่าออมสินตั้งเยอะนะพี่
โอ้โห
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 ยังโหยังกันหนังไทยสัตว์โอ้โหโอ้โห
นัดนัดเรามาจูบตรงนี้ดีกว่า
พี่ไปคุยกับเขาก่อนก็ได้นะ
เอาออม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 สินแล้วกูต้องทำยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเอาเอ๊ะไอ้ชิบหายแล้วเนี่ยอีกแล้วเนี่ย
พี่จะไปไหน
พี่พี่องนี้ครับไม่ได้ไปไหนครับแค่คุยเฉยๆครับใช่ครับมึงดูดิอีกแล้วอ่ะบ้านแตกแสลกขาดอีกแล้ว
อ่ะเอานี้เอานี้
เออ
เออน้องครับเดี๋ยวขอคุยสักครู่
เออเดี๋ยวมานะเดี๋ยวนะพอรอรอพี่ตรงนี้นะครับรอพี่ตรงนี้นะอย่าตามมานะ
ก็ได้พี่
เออต้องมันมันต้องก็ได้อยู่แล้วครับเชี่ยไงเดียวบ้านแตกแล้วว่ะ
มันเป็นความผิดของดีเคทพี่
เออไอ้เหี้ยมึงดูกระตัวไอ้สัตว์เอ้ยมันเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวดิ
โอ้โห
งั้นพี่ก็ต้องยอมใจให้น้องเขา
งั้นกูไปคุยน้องเขาเองเดี๋ยวกูมานะมึงรอตรงนี้แหละ
โอเคโอเค
ออมสินออมสินไปไหนวะเหี้ยสินสินคุงใครว่าสินคุงออมสินที่หาทั่วโรงเรียนแล้วอะเหนื่อยอะออมสินอ๋อโอ้โหออมสินโอ้โหเนี่ยเจอละเป็นอะไรเนี่ยออมสินตะแคงคอชีวิตจริงนะกูออมสินออมสินเป็นอะไรครับหนูเป็นอะไรเนี่ย
พี่อยู่กับหนูมาตั้งปีนึงอ่ะพี่พี่ยัง
ไม่ฟังพี่ก่อนสิที่จริงอ่ะพลอยเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคือเขาไม่ได้มาจีบพี่แต่เขาอะลังเลว่าเขาชอบพี่หรือว่าชอบพี่เอเพื่อนพี่อ่ะแต่ตอนเนี้ยเขารู้คำตอบแล้วนะหนูเชื่อพี่สิเชื่อพี่ปะเนี่ยเชื่อสิเดี๋ยวพาไปดูเป็ดที่ห้องนี่ออกโรคจิตได้เหี้ยออมสินฟังพี่ก่อนสิอ่ะถ้าหนูไม่ฟังพี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้เอานอนเลยอ่ะพี่นอนตรงนี้แหละพี่นอนนั่นแหละอ๋อนอนไม่สนใจนอนนอนตรงนี้แหละนอนรอเนี่ยอ่ะอย่าหนูเชื่อใจอ่ะนอนเป็นศพที่ไร้เดียวดายเหมือนควายที่มีเขา
ก็ได้
เออ
หนูเชื่อแล้ว
อ๋อใช่แล้วอ่ะขอบคุณครับนั่นแหละมันต้องเศร้าแล้วเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตาเช็ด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 โอเคเรียบร้อยไม่มีแล้วตอนนี้หน้าแดงหมดแล้วเนี่ยเช็ดจนหน้าแดงแก้มแดงทุกทีใช่เธอเลยนี่ที่คอยตลอดมาเกี่ยวที่อะไรไม่เกี่ยวอะไรเลยนั่นแหละไม่ต้องเศร้าแล้วไปกลับบ้านกันกินข้าวไปเถอะกินข้าวไปไม่ไหวแล้วหิวข้าวกินข้าวยังเนี่ยกินแล้วแหละท้องป่องอะไรเนี่ยหรืออ้วนวะอุ้ยหยอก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 ไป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 พี่ไปไปกลับบ้านกันอุ้ยเอกมาเอกกลับบ้านไปเอกไป
เออพี่เออพี่รอนัดแป๊บนึง
ทำไมมันขี้แตกแล้วเหรอ
เออมันขี้แตก
ฝีอาหารฝีมือออมอะไรอะสิพี่เข้าใจเข้าใจ
ผมอุตส่าห์เตือนมันว่าอยากกินส้มตำ
โอ้โหแสบดากเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เรากินส้มตำไหมซื้อเราสั่งส้มตำไหม
ยังไม่พอใจอีกเหรอ
โอ้โหมึงมึงกินปูปลาร้าไงเมื่อวานเนี่ยมึงก็กินตำตำไทยตำแตงตำแตดอะไรกินเออไปกลับบ้านอุ้ยออมสินหาย
อุ้ย
นี่อยู่นี่อ่ะกูเห็นแล้วแหละกูเล่นแสดงหนังมาแล้วแหละเอ้ยขับรถตู้มาเนี่ยเอ้ยขับอะไรดิออมสินขึ้นรถเลยค่ะนั่งนั่งหน้าเลย
ไม่เอาจะนั่งหลัง
ไม่เอาคนมีความรักเขาจะหวานกันลงไอสัตว์ลงเออ
นั่งหน้ากูก็ได้
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงเดี๋ยวใครดังเอื้อมึงอ่ะเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้กลับบ้านสั่งส้มตำกันไปเอ้ยเออพลอยแล้วคือพี่เมย์จะคุยกับพลอยเหมือนกันอะคือพี่มีแฟนแล้วอะไม่อยากให้พลอยวิ่งกับพี่อะ
อืมอืมแล้วพี่น้องน้องจะอยู่กับใครอะ
คือถ้าพลอยมาคุยกับพี่ในฐานะพี่น้องอะมันก็ได้อะแต่ถ้ามาตามจีบแบบเนี้ยคือออมสินเขาจะมองพี่ไม่ดีอะดิพี่ก็มีออมสินแล้วอะ
อืมงั้น หนูขอปรึกษาพี่ได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้สิ
อืมหนูก็งงและสับสนเหมือนกันว่าแบบหนูชอบพี่หรือว่าหนูชอบเพื่อนพี่อ่ะ
เพื่อนพี่นี่คนไหนเหรอ
พี่เอ๋อะพี่
เอเหรอ
อืม
นั้น
คือแบบ
หนูลองไปอยู่กับพี่เอดูไหมเพราะว่าถ้าหนูอยู่กับใครแล้วสบายใจอ่ะก็คือคนนั้นนั่นแหละ
พี่เอเขาเป็นคนดีเลยอะพี่เขารู้สึกว่าเขาดีกับหนูแบบเยอะมาก
พี่คลิปนั้นแหละเอมันก็น่าจะชอบหนูนะเพราะว่าพี่ก็เห็นครั้งที่แล้วที่เอไปส่งหนูที่บ้านอ่ะใช่ปะ
อืม
นั่นแหละก็ไม่ต้องลังเลแล้วลองไปคุยกับเอดูแล้วกันพี่เป็นกำลังใจให้นะถ้ามีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้ตลอด
ค่ะ
บ๊ายบายไปละพี่ไปละเจอกันครับแพ้ออมสินละ
ค่ะ
ออมสิน
หาทั้งวันแล้วไม่เจอเลยพระอาทิตย์ก็จะตกแล้วเนี่ยพลอยหายไปไหนมานะถึงจะไม่หาดีนะ หืมเสียงอะไรอ่ะอ้าวพลอยไปไหนมานี่พี่หาแทบแย่เลยเนี่ย
อืม พี่ คือคือว่า
หืมอะไรหรอ
เออ
มีอะไรอ่ะจะบอกเหรอ
น้องขอกอดพี่ได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ถ้าน้องพอปลอบใจตัวเองได้
ในค่ำคืนที่ร้องไห้เธอนั้นเองก็จำได้เพราะว่าในคืนนี้มันเป็นฉันเองที่ยังต้องร้องไห้เคยกอดเธอเอาไว้ในยามที่เธอนั้นต้องเสียใจแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีเธอที่เคียงข้างกายคิดถึงเธอเสมอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる。